คลิปก่อนหน้านี้ผมได้สอนทำ Windows 11 ลงในแฟลชไดรฟ์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนติดตั้ง Windows 11 กับคอมรุ่นเก่าๆนะครับว่ามันจะติดตั้งได้ไหมไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าคอมพิวเตอร์นะครับ เปิดเครื่องแล้วกดบูตนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องเดียวกดบูตเป็น F12 นะครับ Acer Dell Lenovo พวกนี้จะกด F12 เพื่อทำการบูตเมนูนะครับ นี่จากนั้นเราจะมาเลือกนะครับผมที่เป็น USB นะครับผมตัวบูตนะเห็นไหมนะครับเลือกมาเป็น USB boot ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ Enter ครับ จากนั้นรอ จากนั้นเขาจะมาอยู่หน้านี้นะครับ ให้เรากดถัดไปนะครับผมหรือกด next นะ กดติดตั้งหรือ install นะครับผมไปตามนี้เลยนะครับ จากนั้นเขาจะถามหาหมายเลขผลิตภัณฑ์ถ้าเรามีเราก็ใส่นะครับผมแต่เราสามารถใส่ทีหลังได้นะ เราจะตอบว่าฉันไม่มีหมายเลขผลิตภัณฑ์ถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราก็ติ๊กเลือกตรงนี้แล้วกันนะครับ I don't have product มันน่าจะเขียนว่าอย่างนี้นะครับ เลือกตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ ตรงนี้เราเลือก Windows 11 นะครับ ให้เลือกเป็น 11 Pro นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็กด next หรือกดถัดไปนะครับ ติ๊กถูกตรงนี้ครับ กดถัดไปครับหรือกด next นะครับผม เลือกด้านล่างนะครับ คลิกครับ อันนี้คือไดรฟ์ SSD ของเรานะครับผมที่เราจะลงนะ ผมจะไม่แบ่ง partition นะ ถ้าแบ่งก็แบ่งได้นะครับ คือกดสร้างนะ เดี๋ยวผมจะไปแบ่งใน Windows เอานะครับ ผมก็จะกดเลือกมันเลือกอยู่แล้วนะ เพราะมันมีแค่ไดรฟ์เดียวนะครับ จากนั้นกด next หรือกดถัดไปด้านล่างตรงนี้ครับ จากนั้นรอนะครับ ให้เขาติดตั้ง นี่นะฮะ พอติดตั้งเสร็จนะครับเขาจะนับถอยหลัง 10 วินาที หรือเราจะกด restart ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าเรากด restart เสร็จนะครับผมให้เราถอดแฟลชไดรฟ์ของเราออกนะครับ แฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะ ที่เราเอาไว้ลง Windows นะครับ จากนั้นรอนะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกไทยนะครับภูมิภาคเนาะนะครับผมแล้วก็กดใช่ครับผม ใครเป็นภาษาอังกฤษก็จำปุ่มเมนูเอานะครับ ตรงนี้ก็ด้านบนตามนี้เลยนะครับ กดใช่ครับ รูปแบบการพิมพ์นะครับ ผมเรา add เพิ่มได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ เราก็เลือกภาษาอังกฤษที่เราใช้พิมพ์สองภาษานะเราพิมพ์ไทยกับอังกฤษใช่ไหมครับอันนี้เราก็จะเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผม เลือกอังกฤษนะครับ แล้วก็ถัดไปครับ เพิ่มรูปแบบนะครับผม เมนูนี้นะครับ เราไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะ เดี๋ยวเขาจะให้เราล็อกอิน Gmail นะครับผมให้เราตอบว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตคลิกตรงนี้นะครับดำเนินการแบบจำกัดนะครับ ผมเลือกตรงนี้นะ ใครเป็นภาษาอังกฤษจำเมนูนะครับ มันจะมีซ้ายขวาก็เนี่ยเลือกตรงนี้ครับเมนูนี้ ชื่ออุปกรณ์นะครับ ก็คือชื่อของคอมพิวเตอร์ของเราตั้งชื่ออะไรเราก็ได้นะผม เราก็กดถัดไปนะครับ password รหัสเข้าเครื่องเนี่ยใครจะตั้งก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ตั้งเนาะนะครับ กดถัดไปครับ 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 กดยอมรับครับผม นี่กดฝั่งนี้อย่างเดียวเลยนะ จากนั้นนะครับ เครื่องก็จะ run เข้า Windows ได้ปกติเลยเห็นไหมครับ ไม่ต้องผ่านการตรวจสอบอะไรเลยนะ เครื่องนี้สเปคต่ำนะครับ เครื่องอายุ 12 ปีนะ CPU เป็น Core i5 นะครับผม Gen 2 เนาะ แล้วก็แรมตัวนี้ 4 GB นะครับ หลังจากที่เข้า Windows ได้แล้ว เราก็ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็กดอัปเดต Windows นะครับผม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ